ได้มีการแถลงข่าวการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย สนามที่ 4 จังหวัดพะเยา TOYOTA 2W Waterjet Pro Tour Thailand 2025 ค่ะ ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานการแถลงข่าวการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย สนามที่ 4 จังหวัดพะเยา TOYOTA 2W Waterjet Pro Tour Thailand 2025 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 สิงหาคม 2568 ณ สวนสาธารณะเทศบาลเมืองพะเยา กวานพะเยา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดยมีนายทวัฒน์สุทธวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา นางจิราพร กาญจนพิทักษ์ รองเลขาธิการสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการแถลงข่าว
สำหรับการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 4 จังหวัดพะเยา TOYOTA 2W Waterjet Pro Tour Thailand 2025 นะครับเป็นสนามสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศ โดยทางด้านของสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ร่วมกับจังหวัดพะเยา โดยการสนับสนุนของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าจัดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมกีฬาทางน้ำให้เป็นที่นิยมและรู้จักกันอย่างแพร่หลาย ส่งเสริมการท่องเที่ยวกว้านพะเยาและจังหวัดพะเยาให้กับนักท่องเที่ยวและในวันที่ 17 สิงหาคม เชิญชมฟรีคอนเสิร์ตศิลปิน Tilly Birds นะครับหน้าลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองพะเยาตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาครับ
ทั้งนี้ค่ะจะมีนักกีฬาเจ็ตสกี 50 ทีม พร้อมทีมงานเข้าร่วมกว่า 1,000 คน โดยภาพรวมจังหวัดพะเยาค่ะก็มีความพร้อมทั้งด้านสถานที่จัดการแข่งขัน สถานที่ชมการแข่งขัน การรักษาความปลอดภัย การจราจร เพื่อต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทีมงานและนักท่องเที่ยว อีกทั้งประชาชนชาวจังหวัดพะเยาค่ะจะร่วมกันเป็นเจ้าบ้าน ให้การต้อนรับนักกีฬาและนักท่องเที่ยวด้วยนั่นเองค่ะ